แค่ค่ะถามถึงธุรกิจนิดหนึ่ง ล่าสุดเห็นตอนนั้นมีข่าวว่าปิดตัวไปแล้วกับพี่แมนเออ
จ้ะ ใช่ค่ะ ก็หุ้นกันกับแพทแล้วก็พี่แมน
อืม
ก็ได้ทำการปิดตัวลงเซ็นปิดบริษัทเรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะ อืม
แล้วตอนนี้ที่เปิดอยู่ก็กับคุณหมอ
อืม อืม
หุ้นกันสองคน
ค่ะปัญหามันเกิดจากอะไร ทำไมถึงปิดคะตอนนั้น
เอ่อ อย่างแรกเลยนะคะ ธุรกิจเนี่ยมันไม่โต
อืม
แล้วพี่แมนเองก็เห็นสมควรด้วยนะคะที่จะ
อืม
ไม่เดินต่อ เราก็เห็นด้วยค่ะ
อืม อืม
เพราะว่าเรามาเดินต่อกับคุณหมอแล้วมัน work กว่า
ค่ะ หลายคนมองว่า
ใช่
เออ มันเกี่ยวกับตัวเงินหรือเปล่า ทำไมถึง
เกี่ยวอยู่แล้วค่ะ
อืมอืม
เพราะมันไม่เห็นผลกำไรไงคะ
ค่ะ
แล้ว อ่า พอมันไม่เห็นผลกำไรเนี่ย จริงๆมันควรจะปิดตั้งนานแล้ว
อืม
แต่ด้วยความที่แพทเองเนี่ยยังอยากไปต่อ และตอนแรกที่คุยกันกับพี่แมนอ่ะ เขาก็ยังพูดเองนะคะว่าลองดูอีกสักตั้ง
อืม
แต่เขาก็ได้ถอน ถอนเงินนะคะออกไปคือไม่ลงเพิ่มเนี่ยตั้งนานแล้ว
อืม
เป็นปีแล้วค่ะแต่เพิ่งจะมาปิดบริษัทจริงๆเนี่ยช่วงหลังนี้เองเพิ่งเมื่อไม่กี่เดือนนี้เอง
อืม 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 จริงธุรกิจเริ่มทำมาทั้งหมดประมาณกี่ปี
สามปีค่ะ
อืม
มันอยู่มาสองปีแล้วปีหลังเนี่ยก็มานั่งคุยกันว่าจะไปต่อหรือไม่ไปต่อ เพราะว่าตรงตึกเนี่ยหมดสัญญา
อืมๆ อืม
ตัวพี่แมนเองก็บอกว่าจะไปต่อแค่เงินเท่านี้ คือจะลงเงินเท่านี้ถ้าสมมติไปแล้วมันไม่ได้จริงๆเนี่ยก็ไม่เอาแล้ว
อา อืม อืม
แต่ปรากฏว่าเราเราพูดกันปากเปล่าแต่ไม่ได้มีการลงเงินกันก่อนนะคะ ทีนี้พอไปได้แค่ระยะหนึ่งคือสองเดือนเองอะ
อืมๆ
ก็เขาก็ไม่ลงเพิ่ม ไม่ ไม่ ไม่ได้ช่วยค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติมอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ทำให้เราก็เลยรู้สึกว่าก็ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวตอนแรกคือแพทก็เอ๊ะหรือจะยังไงดี เพราะ
อืม
มันใน ในระบบของรูปแบบบริษัทยังมีชื่อเขาอยู่ แล้วก็มีชื่อของแฟนเขาอยู่ใช่ไหมคะ
ค่ะ อืม
แล้วก็เลยตัดสินใจตัว ตัวพี่แมนกับตัว ตัว ตัวแฟนเขาเนี่ยก็เลยตัดสินใจที่จะ
อืม
เอ่อ มาคุยกับเราว่าปิดไปเลยไหม เพราะต้องการเงินคืน
อืม อืมอืม
ใช่ เราก็บอกไม่มีปัญหา เพราะเราหาคุณหมอมา
อืม
take over ได้แล้ว
อืม จริง ๆ มีการทะเลาะกันไหมคะก่อนหน้านี้?
จริงๆแล้วมันเป็นปัญหาเลยล่ะค่ะ
อืม
อย่าเรียกว่าทะเลาะกัน คือเป็นปัญหาใหญ่เลยล่ะค่ะ ที่แพทพูดคือแพทรู้สึกว่าสิ่งที่แพทได้ยินมามันไม่ใช่อะค่ะ
อืม อืม
หนึ่งคือคุณต้องทำความเข้าใจก่อนว่าธุรกิจเนี่ยมีไปได้กับไปไม่ได้
อืม
ถ้าวันหนึ่งมันไปไม่ได้เพราะด้วยเหตุผลอะไร แล้วตอนแรกที่จะปิดเนี่ย แล้วแพทบอกว่าปิดไปมัน มันก็ไม่ได้อะไรมา เพราะแพทยังหาคนมาซื้อหุ้นต่อไม่ได้
อืม
ยังพูดตรงๆคือยังหาคนเทคไม่ได้ปิดไปก็คือขาดทุนหมดเลย
อืม อา
แล้วพอวันเนี้ยแพทหาคนมาซื้อได้ พอปิดไปเขาก็ได้ส่วนต่างของเขาไป
อืม คือแสดงว่าเขาก็ได้ผลประโยชน์
ใช่ค่ะ
ในส่วนของเขาเยอะพอสมควร
ใช่ ใช่ค่ะ
เออ ส่วนตัวเรารู้สึกยังไงบ้างที่เหมือนแบบเขาไม่ได้แบบมาร่วม
ไม่เลยค่ะ ดีแล้วค่ะที่เป็นอย่างนี้ดีมากๆแล้ว
อืม อืม
รู้สึกเป็นอะไรที่ดีที่สุดเลยที่เคยทำมาค่ะ
อืม เออ พอเราพูดออกไปแบบนี้กลัวจะมีปัญหากับพี่แมนไหมคะ?
มีอยู่แล้วค่ะเรามีกันอยู่แล้ว
อา เออ
คือปัญหามันมีอยู่แล้วตั้งแต่ ตั้งแต่ก่อนที่จะปิดบริษัท ไม่งั้นคงไม่ปิด
ค่ะ อืม
ใช่
ถึงขั้น
อืม
มันมีอยู่แล้วไม่ทะเลาะค่ะ
ทะเลาะกันเลยไหมคะ
อืม
คือเราคุยกันเนี่ย มันเป็นระบบบริษัท แล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องการโกง
ค่ะ
หรืออะไร เพราะว่าเราให้มีบริษัทบัญชีเนี่ยคอยคุมทุกอย่าง
อืม อืม
ใช่ค่ะ แต่ว่าที่เราเลือกมา ที่เขามามีปัญหากับเราตอนหลังเนี่ย เนื่องจากว่าพอเรามีการเปิดใหม่ โดยที่ยังใช้ชื่อเดิม
อืม
โดยที่เขาไม่ได้ผลประโยชน์อะไรเลย
อืม
มันก็เลยกลายเป็นปัญหาว่า เขาไม่ได้อยากไปต่ออยู่แล้ว
อืม
งั้นเขาก็ขอปิดแล้วขอ แบ่งหุ้นที่เขาถือเขาขอแบ่งเป็นตัวเงินออกมาเลย
อา
ซึ่งตัวเราไม่มีปัญหาเพราะเราบอกว่า เราถือกันเนี่ยห้าสิบห้าสิบ
อืม
คุณได้เท่าไหร่เราก็ได้เท่านั้นคุณไม่ได้เท่าไหร่เราก็ไม่ได้เท่านั้น
อืม
แต่ในส่วนตรงเนี้ยเผอิญแพทไปตื้อคุณหมอจนสำเร็จ
อืม
ให้เขามาเทคในส่วนห้าสิบนั้นไป
อืม
ก็เลยได้เงินที่จะเอาไปคืนเขา
อา
ค่ะ
จริง ๆ กลัวหลังจากนี้จะมีปัญหาแบบว่าร่วมงานกันไม่ได้หรืออะไรอย่างงี้ไหม
นับตั้งแต่ตั้งแต่ตอนที่ปิดบริษัทเราไม่เคยคุยกันเลยนะ
อืม คือเหมือนตัดขาดความเป็นมิตร
ใช่ค่ะ
อา มันจะยิ่งกลายเป็นปัญหาร้าย ร้ายแรงไหมคะ
ในชีวิตเราสองในในชีวิตของเรานะคะไม่มีอะไรที่ต้องมานั่งเจอกันอยู่แล้วค่ะ
อืม ค่ะ อย่างพี่แมนเองตอนนี้เขาก็เริ่มมีผลงานทางช่อง
ใช่ค่ะ
สาม อะไรอย่างเงี้ย รู้สึกแบบ มีโอกาสได้เจอหรืออะไร
ก็เจอกันทักกันได้ค่ะมันไม่ได้มีปัญหาอยู่แล้วแต่หมายถึงว่าถ้าจะร่วมงานหรือว่าทำธุรกิจกันเนี่ยคงไม่มีอยู่แล้วหรือว่า
อืม อืม
ในชีวิตประจำวันที่จะมาคุยกัน ไลน์กันหรืออะไรเงี้ยโทรหากันมันไม่มีอยู่แล้วไงคะ
อืม อืม แต่ว่าไม่ได้เรียกว่าพี่แมนโกง
ไม่มีใครโกงใครอย่างที่บอกค่ะไม่มีใครโกงใครเพราะมันปิดรู้ด้วยตัวมันเองแล้วก็ถือว่าเป็นโชคดีที่
อา มันปิดด้วยตัวมันเอง
คุณหมอแพทแพท ได้คุณหมอดีด้วยเข้ามาซื้อในส่วนที่จริงๆนะคะถ้าไม่มีคุณหมอคือปิดก็คือจบเลย
อืม ๆ อืม
กว่าเราจะเอาอุปกรณ์หรืออะไรไปขายทอดตลาดนู่นนี่นั่นกว่าจะแบ่งค่าเสียหายมูลค่าเสื่อมเนี่ย อีกยาว
อืม
แต่แพทย์ใช้หักโดยที่แบบคุณหมอคะต้องจ่ายเท่านี้เท่านี้แล้วก็เทคของพี่แมนมาเลยแล้วก็ปิดบริษัทเก่าก็เปิดบริษัทใหม่เปลี่ยนชื่อใหม่
เออๆเออ อืม อืม ลงหุ้นนี่ลงเงินเพิ่มไหมคะรอบนี้
ใช่ค่ะ
อืมเป็น
เราก็ยังทำเหมือนเดิมนะคะลงเงินเพิ่มเหมือนเดิม
อืม ลงไปเยอะไหมคะ?
งวดนี้คือคุณหมอเนี่ยเขาเป็นหุ้นหลักไงคะ
อืม
เราเราซับคุณหมอแต่ก็ห้าสิบห้าสิบสี่หกสิบสี่สิบก็ยังเยอะอยู่ดีแต่โชคดีค่ะคือคุณหมอเนี่ยเขาจบผิวหนังโดยตรง
อืม อืม อา
โดยตรงโดยที่โดยที่เราไม่ต้องกังวลอะไรเลยเพราะอย่างบางบางคลินิกเนี้ยก็จะเป็นคุณหมออาจจะไม่ได้จบโดยตรงก็จะมีปัญหาเยอะอะไรเงี้ยค่ะแต่เราโชคดีที่คุณหมอของร้านเราเนี่ย
อืม
จบผิวหนังและเป็นอาจารย์หมอด้วย
อืมทำอืมทำ
ก็เลยดีคุณหมอเก่งแล้วก็
อืม
คอยคอย พี อาร์ ให้คุณหมออย่างเดียว
อืม ทำแบบเดิมกลัวจะมีปัญหาอีกรอบไหมคะ?
คราวนี้คือถ้าปัญหาที่เกิดมันน่าจะไม่มีนะคะ
อืม
เพราะ <coughs> หนึ่งเลยคือ แพทไม่แพทจะดูเรื่องของการ พี อาร์ ของการตลาดมากกว่าคือคุณหมอเนี่ยเราแยกส่วนกันคุณหมอจะดูแลเรื่องคนไข้การรักษา
อืม อืม
เราคอยต้อนรับลูกค้า
อืม
พี อาร์ ร้านอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ส่วนเรื่องเงินเราก็มีฝ่ายดูแลอยู่แล้วคือแพทจะไม่ยุ่งเรื่องเงินตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
อืมอืม
ค่ะ
ตอนนี้เริ่มเปิดมานานเท่าไรแล้วคะ สำหรับคลินิกคุณหมอ
กุมภา กี่เดือนแล้วอะ
ตั้งแต่กุมภา
กุมภามีนาเมษาใช่กุมภาก็ปลายปลายเดือนเริ่มเปิดแล้วค่ะคุณหมอก็ทำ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 ไว้ดีด้วย
อืม อืม เออ สำหรับตัวเรา เรารู้สึกว่าธุรกิจมันดีขึ้น โตขึ้นไหมคะ?
โตขึ้นแปลกมากคือ
อืม
โดยส่วนหนึ่งพอได้คุณหมอมารู้สึกว่าเออมันโตขึ้น คือก่อนหน้านี้ค่ะเราอาจจะบริหารไม่เก่งพออย่างต่อมาคือพอมีคุณหมอมาเป็นหุ้นเนี่ยความใส่ใจมันมากขึ้นก่อนหน้านี้เราใช้วิธีการจ้าง
อืม อา
ถูกไหมคะความใส่ใจของคุณหมออัตราจ้างคือเราจ้างเขาเนี่ย
อืม
มันก็จะอาจจะน้อยหน่อยเพราะว่าแกก็ประจำหลายที่บางคนก็ออกตัวกับคลินิกเรามากไม่อยากนู่นปัญหาจะเยอะแต่พอคุณหมอเนี่ยมาเป็นเจ้าของด้วยแล้วก็ดูแลด้วยเพราะนั้นเนี่ยมันก็เลยจะดีดีกว่าเดิมนะคะ
อาจจะไม่เต็มที่ซะเท่าไหร่อืม อืม อืม อืมฝากร้านเลยดีกว่า
ก็สำหรับใครนะคะที่มีปัญหาผิวหน้าคือที่ร้านเนี่ยจะดูเกี่ยวกับเรื่องผิวหน้าสิวฝ้าเลเซอร์กระแล้วก็กระชับรูปหน้าไม่ว่าจะเป็นโบท็อกซ์ร้อยไหมอย่างเงี้ยค่ะจะมีหมดเลยนะคะแต่ไม่มีศัลยกรรมนะคะถ้าใครคิดว่าอยากจะดูแลผิวหน้าก็เชิญที่ Beauty Era Clinic นะคะก็ที่ปาร์คเลนนะคะเอกมัยชั้นสอง
อืม